สวัสดีครับ ตู่โคราชครับผม
ครับผม วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้มาลองระบบ R35 ครับ
ครับผม
หลังจากที่ปีที่แล้วงมมาทั้งปี
วันนี้เจอแล้วเป็นไงเวลา
<laughs> วันนี้เริ่มเข้าฝั่ง 7.9 ครับ
อ่าฮะแต่ยังไม่สุดเท่านี้
เมื่อกี้บูทตัดครับ เครื่องมีทุกอย่างเลย <laughs> ลูกกันข้อปอกฝา
ครับ
ครับผม มีอย่างที่ฝรั่งเขาเล่นกันนะครับ
อ่า
ครับพี่
ระบบส่งกำลังครั้งนี้เราเปลี่ยนแปลงใหม่ยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนแปลงใหม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับ แค่ทำให้มันทนทานเฉยๆทนได้ก็เป็นแบบที่เราทำปีที่แล้วครับ
อ่า ครับ
แค่มันทนขึ้น
แล้วอะไรทำให้เราวิ่งได้ดีกว่าปี
ความลงตัว มากกว่า สมบูรณ์นะครับ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยโอ้โหตอนนี้เชียร์กันลืมเลย
ฝากเชียร์ด้วยครับผม
อ่าฮะ ครับผม
ขอบคุณครับ Facebook เลยครับ ตู่โคราชสอนปัญญา ครับผม มาตอนนี้ 1,500ครับ
ความจุเครื่องยนต์
4,100
แล้วก็ของ
ก็ที่เขาใช้กันนะครับ ครับผม
คนไทยสู้ได้แน่นอนใช่ไหมครับปีนี้
จะพยายามทำให้ดีที่สุด
โอ้ครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอด
โอ้โหเต็มเต็ม
มี75แน่นอน
ครับ
บูทปัด
ตอนไม่เข้านี่ประมาณเหลืออีกกี่เมตรอะพี่
โอ้ตรงนั้นน่าจะมีสัก 60-70 เมตรได้นะ
เกินพี่เป็นร้อย
เป็นร้อยเลยมั้งเป็นร้อยเลยอ่ะดู
เป็นร้อยจริง
โอ้โห
ดิ
โหดจัด
ก็บอกแล้ว75มีแน่นอน
ครับ
ไปดู Souped Up นี้มันแน่นอน Pro Six แชมป์ต้องอยู่เมืองไทยเ
ครับ
ใช่
ท่านั้น
อ่า